เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับทุกคนครับเป็นการรายงานจากเบนเจคอบนะครับบอกว่าการที่เชลซีนั้นมีข่าวกับกีราซี่เป็นเรื่องที่ฟังได้นะขณะที่ชื่อของอีวานเฟอร์กูสัน ก็ไม่สามารถตัดออกได้เช่นกัน ในกรณีที่เชลซีไม่ได้เซ็นสัญญากับจอห์นดูรันนะครับโอ้โหก็เอาง่ายๆเลยก็คือตีความง่ายๆก็คือตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตัดชื่อกีราซี่กับอีวานเฟอร์กูสันไปเพราะว่าเรามีข่าวทั้งสองคนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ตัวกองหน้าก็คือจอห์นดูรันที่เรามีข่าวมากกว่าใครอื่นเนี่ยก็คือยังไม่ได้ และส่อแววล่มด้วยเออผมมองว่าอย่าเพิ่งตัดชื่อไปส่วนตัวผมระหว่างกีราซี่กับอีวานเฟอร์กูสันเนี่ย ถึงแม้ว่าอีวานเฟอร์กูสันจะเล่นพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วเล่นในลีกอังกฤษอยู่แล้วการปรับตัวนั้น คงจะไม่ต้องใช้อะไรมากแต่ ผมมองว่าอีวานเฟอร์กูสันเนี่ยอายุก็ยังน้อยอ่ะซึ่ง กองหน้าเนี่ย เรามีนักเตะอายุน้อยเยอะแล้วแจ็คสันไงคือผมไม่อยากได้แล้วอะนักเตะอายุน้อยไม่อยากให้มาเป็นแบบ เอ่ออนาคตจะดีอะไรแบบนี้ผมอยากได้ณปัจจุบันที่กำลังฟอร์มดีอยู่ถึงแม้ว่าอีวานเฟอร์กูสันดูเหมือนว่าฟอร์มจะดีกว่าจอห์นดูรันแต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้น ส่วนกิลาซี่เนี่ยผมอยากได้มากกว่าอีวานเฟอร์กูสันนะเพราะว่าโอ้โหฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ยิงอย่างเถื่อนนะสำหรับกีลาซี่ยิงเยอะกว่าอีวานเฟอร์กูสันอีก ฟอร์มกำลังดีฟอร์มกำลังมาแล้วอายุก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นผมมองว่าเลยดาวรุ่งไปนิดนึงอะสำหรับวัยกีลาซี่ส่วนตัวผมอยากได้ กีลาซี่มากกว่าถ้าตกลงกับจอห์นดูรันไม่ได้นะครับก็มารอดูกันแล้วกันว่า จะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องของอนาคตของสองคนนี้เออนะครับ มาที่เรื่องของไมเคิลโอลิเซ่กันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากเบนเจคอบนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย โอลิเซ่นะครับจะได้ส่วนแบ่งจากค่าฉีกสัญญา นั่นจึงทำให้เขาต้องการเวลาส่วนตัวในการตัดสินใจแผนของเชลซี อาจมีการแนบนักเตะเข้ามาหรือกรณีอื่นๆนอกจากการจ่ายค่าฉีกสัญญาโดยตรงนะครับก็ถือว่า มันเป็นข่าวที่ผมรายงานมาหลายวันแล้วนะสำหรับการแนบนักเตะ ส่วนตัวผมผมมองว่าถ้าจะแนบเนี่ย ก็แนบได้อืมผมมองว่าสมมุตินะชาโลบาจะออกจะให้ชาโลบาออกหรือเบอร์นัวบดิชิลจะออกเนี่ยแนบ ให้กับทางด้านของเอ่อคริสตัลพาเลซเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เพราะว่า เอาง่ายเอาตามตรงเลย ไมเคิลโอลิเซ่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีแล้วก็นักข่าวหลายคนนะนักวิจารณ์นักวิเคราะห์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะวิเคราะห์โอลิเซ่ไปในทางที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ย มีแววที่จะพัฒนาเป็น นักเตะซูเปอร์สตาร์เนี่ยได้สูงเลยทีเดียวด้วยฟอร์มการเล่นและด้วยทิศทางอ่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเจ็บบ้างเจ็บบ่อยแต่พอเจ้าตัวได้ลงสนามแต่ละครั้งเนี่ยแบบเต็มเกมเนี่ย ก็ช่วยทีมได้แทบทุกครั้ง เออก็ช่วยทีมได้แทบทุกครั้งส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าแลกก็ไม่เสียหายเพิ่มเงินสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนี้ถ้าคริสตัลพาเลซยอมนะเออ มากันที่เรื่องอัปเดตอีกหนึ่งอย่างนะครับก็เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับตอนนี้ก็เหมือน เหมือนว่าเราตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะใกล้ได้ข้อสรุปแล้ว โรมาโน่นะครับบอกว่า เชลซีผลักดันอย่างหนักในดีลของโอลิเซ่ พวกเขานั้นพยายามบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะในไม่กี่วันข้างหน้า พวกเราจะได้รู้ว่าเชลซีจะทำอย่างไรในดีลนี้นะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้ผลักดันแล้วแล้วก็น่าจะเป็นทีมเดียวแหละที่ จริงจังในขณะนี้ผมมองว่าราคาหกสิบล้านก็ไม่ได้แพงหรือ อย่างที่เบนเจคอบรายงานไปว่าจะอาจจะมีการแนบดีลอะไรต่างๆเข้าไป ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่ผมอยากได้อยู่แล้วสำหรับไมเคิลโอลิเซ่สำหรับตำแหน่งปีกนะครับถ้าได้มาเนี่ย การแข่งขันในทีมแน่นอน นักเตะฝีเท้าระดับนี้นักเตะยิงเยอะขนาดนี้และฟอร์มการเล่นเนี่ยดูดีเนี่ย การแข่งขันมันต้องสูงขึ้นกว่าเดิมนักเตะเชลซีเราจะได้มีแรงกระหายมีแรงฮึด ไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์ไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันถ้าสมมติได้เล่นข้างนะเออไม่ว่าจะเป็นเอ็นคุนคูไม่ว่าจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้ไม่ว่าจะเป็นมิไคโลมูดิกเนี่ย มันจะได้มีการแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้น ไม่ใช่ว่าอยู่ในจุดเดิมที่นักเตะเดิมๆอ่ะรู้กันอยู่แล้วอ่ะ เข้ามาก็กูไม่ต้องเป็นตัวจริงก็ได้อะไรประมาณนี้คือมันไม่ใช่เว้ย ทีมเรามันต้องมีการแข่งขันอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมมองว่า ถ้าได้มาเนี่ยจะเสริมแกร่งให้ทีมเราไม่มากก็น้อยพอสมควรสำหรับในดีลของ ไมเคิลโอลิเซ่นะ ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่า มากันที่เรื่องราวของคอนนอร์กาลาเกอร์นะครับก็อันนี้เป็นอีก หนึ่ง สื่อละกันที่ออกมารายงานเหมือนกันนะครับกับสื่อดังนะครับบอกว่า แอตเลติโกมาดริดได้มีการติดต่อกับเชลซีเพื่อแจ้งถึงความต้องการในการเซ็นสัญญากับคอนนอร์กาลาเกอร์ นี่คือการรายงานจากสื่อลีโนโวย้ำนะครับไม่ใช่สื่อที่น่าเชื่อถือได้ไม่ใช่ tier หนึ่งไม่ใช่ tier สอง tier สาม tier สี่นั่นแหละส่วนตัวผมผมมองว่า ฟังหูไว้หูก่อนแต่ถ้าสนใจจริงๆ ถ้าเชลซีปล่อยจริงๆนะผมแอบเสียดายเหมือนกันกาลาเกอร์ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่หลายคลิปแล้วว่านี่มันเป็นนักเตะที่เรา ควรจะให้โอกาสต่อ หนึ่ง นักเตะมีใจอยากสู้กับทีม สอง คือมีแววพัฒนาไปได้ไกลถ้าดูจากฤดูกาลแรกที่เล่นกับเรา ฤดูกาลแรกเนี่ยโอ้โหครองบอลโดนแย่งง่ายตัดเกมก็พลาดบ่อย ตัดเกมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นขึ้นเกมก็ยังไม่ค่อยได้แต่พอมาฤดูกาลล่าสุดที่กาลาเกอร์เล่นกับเราเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่า ดูดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเกมรับ ก็ตัดเกมได้ หรือแม้แต่เกมรุกเนี่ย พาบอลไปข้างหน้าได้อย่างดีเยี่ยมโดนแย่งยากมากๆแล้วก็ความขยันของเจ้าตัวก็อย่างที่บอกไปก็น่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ดีว่า นักเตะมีความขยันอยู่แล้วในเรื่องเกมรุกในเรื่องเกมรับเนี่ยทำได้หมด สไตล์แบบเนี้ยส่วนตัวผมผมมองว่ามันไม่ได้มีจุดเด่นจุดใดจุดหนึ่งแต่ สิ่งที่ทำให้กาลาเกอร์นั้นดูแววที่จะมีความพัฒนาก็คือ อยากให้ up skill เพิ่มเอางี้ดีกว่าส่วนตัวผมมองว่าลูกกาหน้าเนี่ย ลูกยิงเนี่ย ต้องมีบ้างแล้ว เออสำหรับการพัฒนาในเรื่องของทักษะ skill นะครับแต่ถ้าเรื่องของร่างกายเนี่ยเราไว้ไว้ใจเขาได้อยู่แล้วเพราะว่ากาลาเกอร์ไม่ได้เจ็บอยู่แล้วแล้วฟิตตลอดเวลาวิ่งได้ทั้งเกมนะครับอันนี้ก็คือ อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ไว้วางใจได้อยู่แล้วเออก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรแล้วถ้า มีข่าวว่าแอดสนใจจริงๆจากสื่อดังๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารายงานให้อีกทีนะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ มาที่เรื่องราวของโอ้โหอันนี้เป็นรายชื่อที่เรามีมาเนิ่นนานแล้วก็เพิ่งโผล่ขึ้นมาณตอนนี้นะก็เป็นรายงานจาก ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าว tier หนึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย เข้าใจว่าไบรตันนะครับได้มีการติดต่อเพื่อเริ่มต้นการคุยในดีลของไคเซนซิโอซัมเมอร์วิล นี่จะไม่ใช่ดีลที่ง่ายเนื่องจากมีอีกหลายสโมสรสนใจเช่นกัน แต่ไบรตันตอนนี้เนี่ย เริ่มมีการพูดคุยเบื้องต้นเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ ลิเวอร์พูลและเชลซีได้ติดตามฟอร์มของนักเตะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โอกาสณตอนนี้ ไบรตันไม่ใช่ว่าจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสยังคงเปิดกว้างสำหรับหลายๆสโมสรนะครับโอ้โหมีชื่อเชลซีด้วย เฮ้ย เฮ้ยคนนี้น่าสนใจนะ ไอ้เหี้ยไคเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะครับอายุเพิ่งยี่สิบสองปีเข้ากรุ๊ปที่เชลซีนั้นต้องการเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายซะส่วนใหญ่แต่ปีกขวาก็ ไม่ได้แย่อืมไม่ได้แย่ไม่ได้ต่างกันมากซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยรวมทุกรายการนะครับก็ยิงไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดลูกนะกับเก้าแอสซิสต์นะครับโอ้โหในตำแหน่งเบอร์สิบที่เล่นกับ ลีดยูไนเต็ดนะครับโอ้โหถือว่า ฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับปีกตัวนี้อายุเพิ่งนิดเดียวอ่ะ เออ น่าสนนะถ้าราคาไม่แพงแล้วก็ ถ้าไบรตันน่ะยังไม่ได้ไปก่อนยังไม่ได้เอาไปก่อนอ่ะ ผมมองว่าคนนี้ก็น่าสนซึ่งราคาเนี่ยแน่นอนว่ายังไงก็ต้องถูกกว่า เอ่อทางด้านของ ไมเคิลโอลิเซ่อยู่แล้วอ่าทุกคนนึกออกปะยังไงก็ถูกกว่าอยู่แล้วถ้าเชลซีสนผมมองว่าก็น่าเอาเหมือนกันเอามาแข่งกับมิไคโลมูดิกเพราะว่าคนนี้เนี่ย ก็มีความเร็วมีความจัดจ้านเหมือนกันแต่ ที่ดูเหมือนว่าจะดูดีเนี่ยก็คือฟอร์มที่ร้อนแรงนะตอนนี้นะครับโอ้โหถ้าสนใจจริงๆผมก็สนใจนะสำหรับทางด้านของไคเซนซิโอซัมเมอร์วิลแล้วเราก็สนใจมานานแล้วอ่ะมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับ มาอัปเดตกันที่เรื่องของดูรันกันบ้าง ก็เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ตอนนี้เนี่ยที่จะตกลงดีลแลกตัวผู้เล่นกับดูรานในไม่กี่วันนี้ได้ เรามารอดูกันนะว่าเชลซีจะตัดสินใจอย่างไรในเร็วๆนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าเหมือนจะมีปัญหานะ เดี๋ยวนี้ เหมือนว่าเราอ่ะจะคุยกับแอสตันวิลล่าไม่ลงตัว ส่วนตัวถ้าให้ผมมองนะ ผมมองว่าเชลซีน่าจะอยากแนบนักเตะ แล้วก็เพิ่มเงิน เพราะว่าราคา สี่สิบ ล้านเนี่ย มันดูเหมือนว่าจะแพงเกินไป สมมติต่อต่อราคากับแอสตันวิลล่านะ ผมมองว่าไม่ สามสิบห้า ล้านอ่ะ มันก็ยังแพงอยู่ดีสำหรับนักเตะในเกรดตัวสำรอง แล้วก็ฤดูกาลนี้ยิงไปแค่ หก ประตูอ่ะ ผมมองว่าเชลซีก็คงจะคิดเหมือนเหมือนเราแหละ ก็คงไม่ได้โง่เลยมั้ง เออ คงจะอยากแนบนักเตะไปด้วย แล้วก็เพิ่มตังค์นิดหน่อย แต่ดูเหมือนแอสตันวิลล่าดูเหมือนจะไม่สนใจ โอ้โห อาจจะล่มหรือเปล่า ถ้าล่มผมดีใจนะ ไม่อยากได้ไอ้เหี้ย เออ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับดีลของจอห์นดูรันนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าขั้นในแง่ลบนะ เออ ไม่ใช่แง่บวกสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เหมือนโอลิเซ่นะ เออ แง่ลบมากกว่าอีกนะครับ มาที่เรื่องราวนี้นะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะโดนปาดแล้วว่ะทุกคนครับ กับเด็กดาวรุ่งนะครับ ก็เป็นรายงานจากเดวิดออนซีนะครับ Breaking News เลยนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ย วูฟนะครับ ได้บรรลุข้อตกลงกับสปอร์ตเลซิเฟ่เพื่อเซ็นสัญญากับเปโดริมาที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีนะครับ โอ้โห โดนปาดเฉย โอ้โห โดนปาดเฉย และผมมองว่าวูฟเนี่ยน่าจะไม่ใช้เด็กคนนี้เป็นดาวรุ่ง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช้เด็กคนนี้ให้ปล่อยยืมตัว น่าจะใช้งานเลยสำหรับฤดูกาลหน้านะครับ โอ้โห เราโดนปาดแล้วนะตอนนี้ แต่ยังไม่ here we go นะ ก็ต้องรอดูกันอีกที แต่ตอนนี้ผมมองว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ที่โอกาสที่เราจะแห้วนะครับสำหรับเด็ก พรสวรรค์ดีแบบนี้นะ ไอ้เหี้ยตามจริงจะเอามาเป็น เกรดให้ไปยืมตัวก่อน แล้วก็ค่อยเอามา ลงเป็นตัวจริงให้โอกาส แต่สุดท้ายโดนผ่านจนได้ โอ้โห เจ็บใจจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ดาวรุ่งคนอื่นยังมีอีกเยอะแยะ เออ เราก็ไม่ต้องโฟกัสอะไรมาก อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับ แล้วเมื่อคืนนะครับ โอ้โห ทีมชาติยูเครนแพ้โรมาเนียไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห โดยรวมแล้วเนี่ย ยูเครนนั้นเล่นได้ไม่ดีเอาเลยทั้ง หลายๆตำแหน่งอะตั้งแต่ประตู กองหลัง กองกลาง กองหน้า แต่คนที่โดดเด่นคนเดียวก็คือมิไคโลมูดิกแหละ เออ แล้วสื่อหลายๆสื่อเนี่ยก็ยกให้มูดิกนั้นเล่นดีที่สุดในสนาม เพราะว่ามันมีแค่คนเดียวจริงๆ ก็สถิติของมูดิกนะครับที่เจอกับโรมาเนียนะครับ ลงไปเต็มเวลาเลยนะ เก้าสิบ นาที สัมผัสบอล สี่สิบเก้า ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบเอ็ด จาก สามสิบ ครั้ง ผ่านบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้สองครั้ง คอสบอลสำเร็จหนึ่งจากหกครั้ง สร้างสรรค์โอกาสสำคัญสำคัญไปสองครั้ง ยิงตรงกรอบหนึ่งครั้ง เลี้ยงบอลผ่านสำเร็จสามจากห้าครั้ง เข้าปะทะสำเร็จทั้งหมดหนึ่งครั้ง เคลียร์บอลในจังหวะสำคัญสำคัญหนึ่งครั้ง แย่งบอลกลับมาครอบครองสี่ครั้ง ดวลบนพื้นอากาศเจ็ดจากสิบครั้ง ดวลกลางอากาศสำเร็จหนึ่งจากสองครั้ง นี่คือสถิติของมูดิกนะครับ ถือว่า ฟอร์มดี แต่ว่าทีมแพ้นะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อสำหรับทีมชาติยูเครนยังไงก็ เชียร์อยู่เสมอ เออ รวมถึงซินเชนโก้ด้วยของอาร์เซนอลน่ะ ก็อยู่ยูเครนเหมือนกัน ทีมเดียวกับมูดิกนะครับ ก็ เชียร์ให้รอบหน้าชนะละกัน เพราะตอนนี้ก็พลาดสามแต้มไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับยูเครนนะครับ นี่คือ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายเพื่อนๆ เจอกันเว้ย